นี่คือไอโลทู <laughs> มาแต่เช้ามาแต่จักโมง
สี่โมง
สิสี่โมงตอนเช้าเนาะเอาไฟสายมาแม่นบ่
มาตีสี่มาละ
อืม ตีสี่แล้วตอนเช้า
อืม มีเนี่ยเลย
บัดนี้สองเอ้ยน้องคือมากินข้าว บ่โตบ่ได้มาตอนเช้าเนาะหาก็มาตอนนี้เอาข้าวมาสบายดีด็อกเตอร์แซ่บบ
สบายดี่ แซ่บเด้อกินอยู่ไฮ่อยู่หน้า
อันนั้นอาโหเนาะอาโหมาเก็บเม็ด
อืม
โนเราพอยคาลาโห ผมพาจะมา
กินอยู่ไฮ่ก็แซ่บนั่นนี่แหละ แต่แล้วโห
นี่สองเอ้ยน้องกินข้าวกับปิ้งปลาปลาปิ้ง คือ ที่รู้จักคันนั้นมา มาตัวก็ ห่อข้าวมาหาน้อง เพื่อจะมากู้เนาะทุนเนาะ
อืม
ตอนนี้คือปาด ปาดแล้วแล้วเนาะ
แม่น
กรีดหมดแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาตัวกับอ่าไอโรทูก็ จะกู้ยาง <laughs> นี่ข้าวเจ้ากับปลา อันไม่รู้ว่าไม่ว่า
อืม
<laughs> อืมแซ่บ
เนาะ
ปลาละปลา อ่ะจอนเนี่ย这大概有有有个呢。
啊，平都那个呢，吃多吃多个他们，而且你吃多你吃多个他们哎，你都你都有弄啊老苗，
อืม
提多吃多我吃多吃多我
แซ่บบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
吃多有弄啊老。
เริ่มมาเด้ออืมนี่เดี๋ยว
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เขาจะเจอถั่ว เดี๋ยว
กินข้าวอยู่สวนยางเนาะแซ่บหลาย
อายุเนี่ยอุ้งก็ อายุเนี่ยอุ้งก็เราบอกจิ้มจืดจางยังอ่ะจีอ่ะเจ๊จังอ่ะเจ๊จังอ่ะมาพัดเจอกันนะ อ่ะชอบไปเจอซะสุดเลยจ้ะ <laughs> 这把别这啥包的，这个也怕也怕个，啊没有来那做啊，啊个一有。
เจ็ดสิบบาทเลย
สองเจ็ดสิบสี่เบอร์หรอ
อืม
哎呀呀，也把口罩那咕咕的么咯。
งามงาม อยู่ว่าอยู่เสียงเสียงอะไรที่ปุจเจอนะจริง
天呐，铁婆，天呐，铁婆，我咕咕的，哦。
ๆโอ้เงืองว่ะอืม สบายดู
ก็ออกตั้งแต่เช้าๆจนเดี๋ยวนี้คือยัง จิเต็มแล้ว แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าทุกต้นมันออกแนวนี้หมดทุกคน บางต้นก็ออกน้อยนึงมันก็หยุดเนาะ มันเป็นน้ำบางต้นคือต้นอันนี้นะ มันจะออกแนวนี้ทุกมือเลย เต็มเต็มถ้วยนี่ ทุกมือเลย เอ้ยจะสิน้องรับปริสินี่กับต้นอันนี้ก็คือกัน ยัง ยังออกอยู่ นี่ ปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ก็ยังออกอยู่นี่ ต้นอันนี้ก็ต้นใหญ่ๆขนาดต้นใดใหญ่ๆตุ้ยๆแบบนี้นะมันจะน้ำมันจะลายน้ำยางมันจะลาย เจ๊ อันนี้ไอโรทูเพิ่นมากรีดแต่เช้าๆนะ Meeto บ่ได้มากรีดเลยเพราะว่า Meeto ตื่นก็ ตอนเจ็ดโมงแล้ว มาสิ คือนี่เลย บ่ได้มากรีดสวยเนาะไอโรทูเพิ่นมากรีดแต่เช้าๆ แล้ว มาแต่สี่โมงเดี๋ยวนี้คือกรีดไปแล้ว กรีดหมดแล้วต้นยางสวนนี่นะจะเป็นต้นยางของพ่อกับแม่ปลูกไว้ให้เนาะ คือมีพันไปต้น แล้วก็ ตอนนี้คือ คือมือตัวก็ มาช่วยเก็บ กู้เนาะมาช่วยกู้ อัน เพราะว่าสภาพอากาศมื้อนี้คือ <laughs> สภาพอากาศมื้อนี้คือเขารายงานว่าฝนตกหนักพายุเข้าแต่บ่ฮู้ว่าแท้หรือบ่เพราะว่าแต่ละมื้อคือมื้อตัวเบิ่งสภาพอากาศบางมื้อก็บอกว่าฝนตกแต่ก็บ่ตกก็มีแต่ว่ามื้อนี้คือเดี๋ยวจะไปกู้ยาง ช่วยไอโรทูนี่ก็ยังออกแต่ละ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 อยู่เนาะเป็นตาสะออนแต่ว่าบางต้นนะออกแต่น้อยเดียวก็มีทุกคนบางต้นก็ออกหลายๆแบบนี้เนาะเป็นน้ำบางต้นโอเคไปเลย นะ โคนอันนี้คือตั้งแต่ของมื้อวานเลยหลายมื้อวานมื้อซืนเนาะ นี่ เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยขุดขุมแล้วก็เอาพยางใส่แล้วก็มันถอกใส่แบบนี้นะทุกคน นี่อันนี้เต็มหมดเลยได้ เต็มอันนี้ไม่เต็มไม่มีนะคะน้ำ เนี่ย อีอี มันจะขิวขิวขิวแห้งๆเลย มันจะขิวมาก ดูดินี่ก็เต็ม เวลาเราเอาไปขายเราก็ จะเอาเป็นก้อนแบบนี้แหละไปขายเนาะนี่ ฝนตกได้ตากฝนได้ มันจะมี เนาะ มันจะมีอันนี้จะเป็นโซนลุมเครื่องกลางก็จะมีเครื่องกลางก็จะมีเราจะไว้เป็นจุดเป็นจุดเนาะเพราะว่าเรากู้แล้วก็จะให้ไปทอกใส่แต่บอนเดียวมันเป็นไปบ่ได้มันสวนเราก็กว้างเนาะแล้วก็แบบ เมื่อยจับไปจับมา อ่ากู้กู้กู้แล้วก็ถอกใส่บอนใดบอนหนึ่งกู้กู้แล้วก็ถอกใส่บอนใดบอนหนึ่งแบบนี้ทุกคน อันเดี๋ยวนี้คือ อาโรทูเพิ่นอัน ไปกู้ทางเทิงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาตัวจิ กู้แถวๆนี้ นะทุกคน อันนี้จะเป็นครั้งแรกของปีนี้ที่มาตัวมาสวนยาง มาเก็บสวนยางมากู้สวนยางที่จริงนะอยากตื่นเช้าๆแล้วอยากพาทุกคนมา มาเบิ่งมาตัวกรีดยางเนาะที่จริงมาตัวกรีดยางเป็นบ่มาตัวกรีดยางเก่งเลยแหละ มาตัวกรีดยางนะแม่บอกว่ามาตัวเฮ็ดหยังก็แบบซ่าๆเนาะเฮ็ดหยังก็แบบค่อนข้างว่าเป็นคนละเอียดหน่อยนึงทุกคนเฮ็ดหยังแบบซ่าหน่อยนึงแต่ว่ากรีดยางนะแม่บอกว่ามาตัวนะกรีดยางไว เอออนาคตก็จะเป็นนักปาดยางนะคะ <laughs> เนาะเดี๋ยวโมโตจะพาทุกคนเก็บยาง มันจะคิวเลยแหละทุกคนแบบกินมันแบบหุนแหงกินมันคือแบบเนาๆเหม็นๆคิวๆคือแบบเหม็นเลยแหละ ไผที่เฮ็ดสวนยางก็น่าจะฮู้เนาะ ไผที่บ่เฮ็ดสวนยางก็ลองไปสัมผัสอยู่สวนคนอื่นเบิ่งมันกินมันแบบ หุนแฮงแบบบ่มีกลิ่นใดเทียบได้เลยเออ โคตรแบบโคตรของโคตรโคตรของโคตรเหม็นโคตรของโคตรคิวเลย เนาะ ฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวเกี่ยวยาง <laughs> เก็บยาง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนาอีกบ่ได้เข้ามาเบิ่งนาโดนโดนไปเบิ่งนาก่อนขึ้นมาจึงกู้ยาง คนละเรื่องแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมันจะลงไป ลุมๆนี่ลุมๆเรามันจะติดนาเลย แถวสุดท้ายพุ่นๆเนาะ เออ ปลูกนาก็บ่ได้พาทุกคนมาปลูกเพราะว่า เดี๋ยวนี้มาตัวเฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะก็เลยว่า ในการจัดสรรเวลาก็ค่อนข้างว่า ลำอ่าบ่มีค่อนข้างว่าบ่ได้ จัดสรรเวลาบ่ได้ เดินทางไปไปมามานู่นนี่นั่น มันจะแบบเออ หลายๆอย่างตกโลนหายไป บ่ได้พาทุกคน อ่าถ่ายนาบ่ได้เอ้ยบ่ได้พาทุกคนปลูกนา โลกกาเนาะพี่เนี่ยเนาะ เออนี่ยังบ่หยุดเทื่อเด้ อันนี้ไอ้เราโทรหากะกรีดแล้วติบ่ ยังเก็บบ่ได้เทื่อติบ่นี่ ยังแบบยังนี่หาก็ออกมาหน่อยเดียวซื่อๆ เออ เออ ไม่ใช่ละมั้งไอ้เราทุก กรีดตั้งแต่เทิงลงลุมมาติคิดว่ากรีดแต่ ลุมขึ้นเทิง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนาหน่อยหนึ่ง นี่มาตัวก็ยังบ่ได้มาเถอะตั้งแต่ปลูกนาเมื่อปลูกนาก็บ่ได้มา ไปดูสิ นาเป็นไงอะ โอ้ ปีนี้คือนาบอกเลยว่าข้าวนางามแฮงๆน้ำเพียงพอน้ำเหลือ <laughs> สวยมากทุกคน ดูสิ ข้าวคือแบบงามแห้งๆข้าวนาไปโตปีนี้คืองามแห้งๆเลย เห็นโบ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเกี่ยวข้าวดีกว่าเนาะให้มัน แต่ว่าคันนายังบ่ได้ทางเทือยังบ่ได้ทางคันนาคันนายังแบบฮกๆอยู่เลยถ้าเอาคันนาออกเนี่ยคือแบบ ข้าวปีนี้น่าจะได้อยู่ เยอะมากเลย โอ้สวย สวยงาม สวยมากเลย ว้าว งามบ่นางามบ่ข้าวนางามบ่งามแฮงเลยทุกคนงามแฮงๆเขียวอุ้มทุ่มอยู่เลย โอเคทุกคน ตอนนี้คือ เอื้อยมาตัวกำลัง <laughs> แทนตัวเองเอื้อยอีกละทีนี้คือมาตัวกำลังกู้ยางเนาะบ่มีนิ้วบ่บ่มีถุงมือบ่มีหยังเลยแล้วที่สำคัญคือ
บ่เป็นอัน
มันยังบ่หยุดเทื่อเพราะว่า อ่ากรีดตั้งแต่สี่โมงเดี๋ยวนี้คือแปดโมงปลายเก้าโมงแล้วติมโตะ
แม่น
เดี๋ยวนี้คือยังบ่หยุดเทื่อแล้วก็มาโตะนุ่งโส่งขาสั้นมาสวนยุงกัดเต็มแล้วติ เธอคิดยังไงนุ่งเสื้อผ้าแบบนี้มา แล้วตอนนี้คือตัวกำลังกู้ยางกับโรทูเนาะมาเลย อันนี้คือยังบ่ได้อันบ่หลายเนาะบางต้นก็บ่หลายแบบนี้เลย เพราะว่ามันยังมันยังอ่าน้ำยามันยังหลายน้ำยางมันยังหลายบ่หยุดเทื่อก็บ่เป็นหยังกู้ไปก่อนเพราะว่า เพราะว่าอันมื้อนี้เขาบอกว่าฝนตกเนาะแม่ตอนเนาะ
แม่น
ฟ้าลมฝนตกพายุเข้าก็เลยว่า ก็เลยว่าอันเดี๋ยวจะเก็บเลย มาค่ะ ที่จริงคันที่จริงเอามือจับก็ได้เนาะแต่ว่าบ่ไม่จับ ถ้ามันเหนียวคันถ้าปล่อยให้มันแบบคันฮู้ว่าฝนบ่ตกนะทุกคนเฮาปล่อยให้ประมาณสองมื้อมื้อที่สามเฮาค่อยเก็บก็ได้เนาะตอนเนาะแต่ว่ามันจะขิวมันจะขิวกว่านี้แหละกะคันถ้าฝนตกมาแล้วมันแบบอาจจะบักไคโดโนโรมันจะมันจะอันน้ำยางเฮามันจะเสียก็เลยว่าเฮาจะเก็บมื้อนี้เลยเพราะว่าเฮารู้ว่ามื้อนี้ฝนอีตก
แม่น
แต่บ่รู้ว่าตกหรือบ่สภาพอากาศนี่ถือสาบ่ได้บางมื้อก็ตกบางมื้อก็บ่ตกแบบนั้นน่ะทุกคนมาเลยต้นนี้ก็ไม่เยอะนะ บางต้นน่ะหลายหลายบางต้นน่ะหน่อยเดียวกรีดมือหนึ่งได้ส่ำนี้ก็โอเคละอีหน่อยเดียวซื่อๆนิดเดียว เออ บางต้นมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนบอกแล้ว แต่ละต้นไม่เสมอกัน คือบ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นนะราคาเท่าใดเนาะบ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นราคาเท่าใดแต่ว่าอยู่บ้านตัวนั้นราคาเมียโดติโล
มาสิ
บ่ฮู้คือกัน สิบหกพันห้าร้อยเราถือว่าสิบหกพันห้าร้อยต่อโล ที่นี่ยางพาราราคาต่ำในขณะที่เงินเฟ้อเงินกีบลาวนะเงินกีบลาวหั่นนะหนึ่งร้อยบาทได้อยู่หกสิบแปดพันกีบทุกคนหกสิบแปดพันห้าร้อยบางมื้อเนาะบางมื้อก็หกสิบเจ็ดพันบางมื้อก็หกสิบหกพันบางมื้อก็หกสิบเก้าพันก็มีคันถ้าอยากแลกเงินบาทอยากอ่าคันถ้ามีเงินกีบแล้วอยากแลกเงินบาทอยากได้เงินบาทมามาเก็บเนาะสมมุติว่ามีเงินหกสิบเจ็ดล้านกีบหรือว่าหกสิบแปดล้านกีบจะได้อยู่เงินบาทหนึ่งแสนบาทคือเฟ้อแฮงๆคันถ้าคันถ้าเทียบใส่สมัยก่อนสมัยก่อนแม่นสามสิบพันต่อหนึ่งร้อยบาทก็จะคันประมาณหกสิบล้านจะได้อยู่สองแสนบาทแต่ว่าเงินกีบเดี๋ยวนี้คือเฟ้อแฮงๆทุกคนเฟ้อแฮงๆกรีดยางหมดปีบางทีก็บ่ฮอดหนึ่งแสนบาทซ้ำนะมาเลยแต่ก็ได้สู้เอาได้อดทนเอาซื่อๆทุกคนเฮ็ดหยังบ่ได้บ้านเมืองเป็นแนวนี้เนาะเฮาเป็นประชาชนตาดำๆเฮาเป็นเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งก็ใช้ชีวิตไปแนวนี้ล่ะหาเช้ากินค่ำแบบนี้ล่ะเฮางานมาอาคาแล้วมอตุแต่งงานนะผู้เอเย่จะสิ้นสุดทางหนึ่งนี่นี่ก็ถือว่าได้แล้วเนาะตอนเนาะกรีดมือหนึ่งได้ส่ำนี้คือต้องบอกเลยว่าเงินกีบโคตรเฟ้อเฟ้อแฮงๆเลยคันถ้าเทียบใส่เมื่อก่อนนี่กรีดหมดปีบางทีก็ได้หลายแสนบาทก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ตีเป็นเงินบาทนี่บ่ได้หยังเลยทุกคนเงินกีบบ่ฮู้ว่าเป็นหยังยามใดจะกลับมาสถานการณ์เดิมก็คือจิยากอยู่เนาะคือกลับมาบ่ได้แล้วแหละอืมใช่บ่แล้วทุกคนจะสงสัยว่าเป็นหยังอยู่ลาวเราเว้าเงินบาทเพราะว่าอยู่บ่อแก้วนี่จะติดกับไทยเนาะเวลาเราซื้อเครื่องซื้อของหยังก็จะคิดเป็นเงินไทยก็เลยว่าเราต้องเราต้องอ่าได้เว้าไทยเพราะว่าเงินไทยนะมีอิทธิพลต่อกับคนลาวแฮงๆเลยโดยเฉพาะคนที่อ่าโดยเฉพาะแขวงที่อยู่ใกล้เคียงกับไทยอย่างเช่นบ่อแก้วเราเนาะซื้อเครื่องซื้อของมีหยังก็แล้วแต่เราจะคิดเป็นเงินบาทเลยหั้นนะทุกคนเอออ่ะซึ่งจะบอกว่าบุญกินเจียงเดือนเก้ามาฮอดแล้วคันถ้าดอกอันนี้คันถ้าหมากอันนี้แก่เฮาจะเก็บหมากอันนี้ไปขายทุกปีเลยโตตั้งแต่โตจื้อความได้แม่จะเก็บดอกคานี่ไปขายเพื่อซื้อซี้นหมูของบุญกินเจียงเดือนเก้าทุกปีอันนี้ก็จักหน่อยก็ได้มาเก็บแล้วเนี่ยเป็นหยัง
เอ้า
ยินเสียงยนต์เสียงเรือบินเก้าโมงปลายแล้วติมต่อเดี๋ยวนี้นะอืมอืมเก้าโมงครึ่งเรือบินจะได้ยินเสียงอยู่บ้านไปตัวเนาะคันถามมือใดคือได้ยินเสียงเรือบินนี่จะมาเวลาสองสองเทื่อเนาะตัวเนาะเทื่อที่หนึ่งคือเก้าโมงครึ่งเทื่อที่สองคือสามโมงครึ่งอืมจื้อได้ตั้งแต่ยามน้อยๆเลยเป็นแนวนี้แล้วแล้วการบินนะเขาบ่มีการเปลี่ยนเวลาเดนะแต่ละเทื่อที่มาได้ยินอยู่บ้านไปตัวนะเก้าโมงครึ่งกับสามโมงครึ่งทุกมื้อเออทุกมื้อใดแต่ว่าบางมื้อก็บ่ได้ยินน่าจะเป็นฝนตกบ่แบบนี้เขาก็บ่บินจ้ะเนาะโอเคไปทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนก็น่าจะได้อยู่ประมาณห้าโลนะคะห้าโลได้กี่บาทห้าโลโลหนึ่งสิบหกพันห้าก็ได้อยู่หน่อยนึงนะไปต้นมันก็จะมีแบบหลายๆเนี่ยเลยทุกคนของเตกี้แมันหากระปาดแล้วก็กู้เนาะมันก็เลยว่ายังบ่สุดเทื่อนี่ก็ยังบ่สุดเทื่อนี่ที่จริงยังบ่สุดเทื่อแต่ว่ายานฝนมาเขาก็เลยกู้ก่อนนี่อันนี้หลายๆเลยเป็นอันนี้เลยทุกคนโอ้อันนี้คือโอ้โหอันนี้คือบอนไม้เนาะนี่มันเป็นอันนี้เลย
阿妈哦，
ทุกคน
我妈，
ทุกคนเดี๋ยวโดจะขอ
这就干嘛啦？
ลาแล้วเนาะจะกู้ยางต่อเรื่อยๆพอบ่มีมือกล้องแล้วมาบ๊ายบาย
拜拜。
ลายเนี้ยเขาใส่ส้งขาสั้นมาแล้วก็โอ้ยใครบอกให้เธอมาอย่างนี้เนี่ยป้าเหรอ <laughs> งงมากแล้วเธอจะเก็บยางช่วยฉันไหม
ไม่มี
ไม่มีงงมากบ๊ายบายทุกคนบ้านเฮามันก็จำบ้านเฮานี่แหละโอเคเนาะติดตาม อี พี ต่อไปเด้อบ๊ายบายเราต่อ
บ๊ายบาย
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย